หมวนี่คือเมนูปีลึกอาหารไทยโบราณ ที่ทุกวันนี้ตามร้านอาหารทั่วไป ผมแทบจะไม่เคยเจอเมนูนี้เลย ยิ่งที่รสชาติเด็ดๆอร่อยๆนะ หาโคตรยากอะแต่วันนี้โคตรโชคดี ผมมาเจอเมนูนี้ ในร้านอาหารแถวเขาใหญ่ครับ ร้านนี้พอเปิดเมนูขึ้นมา ผมอยากให้คุณค่อยๆ อ่านทีละเมนูแล้วอ่านจนจบก่อน เพราะในนั้นมีหลายอย่างโคตรน่าสั่ง อย่างที่ผมสั่งวันนี้ก็มีเห็ดเผาะคั่วหมูสับยำผักกูดตำหลวงพระบางไม่เผ็ด และไอ้แกงน้ำซุปสีน้ำตาลอันนี้ นี่คือตัวเด็ดตัวจึ้งตัวหายากที่ผมพูดถึง นี่คือแกงรันจวนครับ ที่ผมสั่งเป็นเนื้อถ้วยนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท และสิ่งที่ทำให้ผมโคตรว้าวก็คือ พอผมได้ลิ้มรสช้อนแรกอื้อหือรสเข้มจัดเข้มหวานถึงพร้อมโคตรอร่อยอะคุณ แล้วมาเจอกับเนื้อหนาๆนุ่มๆเคี้ยวกรุบๆแล้วกลิ่นกะปิหอมๆเข้าปากแต่ละคำไปหวานขนลุกแล้วตัดเลี่ยนโชะด้วยเครื่องแกงเข้มๆตะไคร้ลูกโดดผมซดเกลี้ยงอะและนี่คือร้านครัวน้ำปลาพริกครับ อยู่เขาใหญ่ชิดติดถนนธนรัตน์เลยโคตรอร่อยเต็มสิบให้สิบเอ็ดอะคุณ